ชุดปฏิบัติการการบินกองทัพบกกองกำลังนเรศวรจัดอากาศยานเฮลิคอปเตอร์รุ่นเบลสองหนึ่งสองร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉิน Sky Doctor จากโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดตากเร่งช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินของโรงพยาบาลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากคือทารกเพศชายซึ่งเป็นบุตรของนางออี้เนื่องจากมีภาวะติดเชื้อจึงคลอดก่อนกำหนด โดยชุดปฏิบัติการการบินกองทัพบกกองกำลังนเรศวรและทีมแพทย์ฉุกเฉินได้ลำเลียงผู้ป่วยขึ้นจากอากาศอากาศยานจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวโรงเรียนพบพระวิทยาคมอำเภอพบพระจังหวัดตากไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อส่งต่อให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทำการรักษาต่อไป สำหรับปฏิบัติการช่วยเหลือดังกล่าวทางกองทัพบกได้ทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเพื่อให้การช่วยเหลือชีวิตพี่น้องประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง